หุ้นกู้บริษัท ทีพีไอ โพลีน เพาเวอร์ จำกัดมหาชน ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 4 ปี 9 เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4% นะครับ เป็นหุ้นกู้ระดับ A ลบเสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ สามารถจองซื้อได้นะครับก่อนขึ้นสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ หุ้นกู้บริษัท ทีพีไอ โพลีน เพาเวอร์ จำกัดมหาชนนะครับ หรือ TPIPP นะครับ ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนเสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ และผู้ลงทุนสถาบันนะ เปิดให้จองซื้อวันที่ 2 3 4 เมษายน 2567 นะครับบริษัท ทีพีไอ โพลีน เพาเวอร์ จำกัดมหาชน บริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือ ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ หุ้นกู้เสนอขายครั้งที่ 1/2567 หุ้นกู้อายุ 4 ปี 9 เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 4 ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2572 นะครับ ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน ตลอดอายุหุ้นกู้ แล้วก็ชำระดอกเบี้ยงวดสุดท้ายในวันที่ครบกำหนดไถ่ถอนหุ้นกู้ เสนอขายหุ้นกู้ไม่เกิน 4 ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 4,000 ล้านบาทนะครับ หุ้นกู้มูลค่าตาไว้หน่วยละ 1,000 บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาท โดยโครงการอยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ปี 2566 ประกอบไปด้วยโครงการหุ้นกู้วงเงินทั้งสิ้นไม่เกิน 50,000 ล้านบาท ณ ขนาดใดขนาดหนึ่ง โดยเป็นวงกู้เงินในลักษณะหมุนเวียนนะครับ ซึ่งรวมถึงการเพิ่มวงเงินการเสนอขายถ้ามีนะครับ แล้วก็มีระยะเวลาการเสนอขายวันที่ 2 3 4 เมษายน 2567 หุ้นกู้นะครับอันดับความน่าเชื่อถือ A ลบแนวโน้มอันดับคงที่โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ เสนอขายกรณีทั่วไปกับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นะครับสำหรับการเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันได้แก่ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชน แล้วก็สำหรับการเสนอขายต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ได้แก่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน แล้วก็สำหรับเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปไม่รวมผู้ลงทุนสถาบันและสหกรณ์บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ CGSC International ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ Beyond จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ บูเบลจำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับ ก่อนจากกันนะครับเรามาดู fact sheet กันหน่อยดีกว่านะครับ fact sheet หุ้นกู้นะครับ ทีพีไอ โพลีน เพาเวอร์ จำกัดมหาชนอยู่ที่ความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 3 ใน 8 อันดับความเสี่ยงก็ถือว่าเสี่ยงต่ำนะครับ โดยผลตอบแทน 3.45% ต่อปีข้อมูลณวันที่ 6 มีนาคม 67 นะครับความเสี่ยงล่ะความเสี่ยงมีทั้งหมด 4 หัวข้อ 1 ความเสี่ยงจากผลการดำเนินงานที่ลดลงนะครับ 2 ความเสี่ยงจากการทยอยซื้อที่ดินสำหรับโครงการพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับ 3 ความเสี่ยงจากการพึ่งพิงแหล่งเงินทุนตราสารหนี้เป็นหลักนะครับ 4 ความเสี่ยงจากการที่บริษัทมีผู้ถือหุ้นรายใหญ่มากกว่า 50% นะครับบริษัทมีบมจ. TPI โพลีนซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ถือหุ้นในบริษัท 70.24% ของจำนวนหุ้นที่จำหน่ายแล้วทั้งหมดนะครับจึงทำให้สามารถควบคุมมติการประชุมผู้ถือหุ้นได้ในบางเรื่องนะครับอย่างไรก็ตามบริษัทได้มีการจัดโครงสร้างนะครับการบริหารที่มีการถ่วงดุลการตัดสินใจและมีนโยบายในการดำเนินงานตามหลักเกณฑ์การกำกับดูแลกิจการที่ดีนั่นเองนะครับก็จะ เป็นการประเมินได้อย่างหนึ่งนะประมาณนี้ละกันเดี๋ยวทิ้ง fact sheet ตัวนี้ไว้ให้นะครับใต้ลิงก์วิดีโอสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงานเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับแต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ